พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดสิงห์เป็นวัดโบราณ ตั้งอยู่ริมคลองสนามชัยหรือคลองด่าน ด้านหลังสถานีรถไฟ วัดสิงห์เขตจอมทอง เปิดสอนพระปริยัติธรรม แผนกนักธรรม เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นต้นมา สำหรับการศึกษาทางโลก มีโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ ซึ่งทางวัดให้การสนับสนุน ตั้งอยู่ในธรณีสงฆ์ของวัดด้วย เนื่องจากบริเวณใกล้เคียงกับวัดเป็นชุมชนหนาแน่น จึงมีการบูรณะและสร้างเสริมถาวรวัตถุภายในวัด จนกลายเป็นวัดขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในย่านนี้ แต่เดิมคงเป็นวัดขนาดเล็กตั้งอยู่ริมคลองสนามชัย ที่เป็นเส้นทางคมนาคมติดต่อระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีน มีหลักฐานพบว่า วัดสิงห์มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา หากจะกำหนดอายุถือจากใบเสมาเป็นหลัก เข้าใจว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยพระบรมโกศ ด้วยเป็นเสมาของยุคนั้นแท้ๆ อีกประการหนึ่ง ลวดลายปูนปั้นกระจก มีรูปปั้นเทพนมติดตรงช่อฟ้า และหางหงส์ แบบเดียวกับวัดท่าหลวง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง จึงคาดว่าเป็นวัดรุ่นเดียวกัน พระประธานในโบสถ์เก่า สร้างด้วยก่ออิฐฉาบปูนลงรักปิดทอง และมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง ได้อัญเชิญย้ายมาวิหารหลังใหม่ มาทราบภายหลังว่า พระพุทธรูปองค์นี้เป็นเนื้อหินทรายแดง หรือศิลาแลง คาดว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย หรืออยุธยาตอนต้น เป็นพระพุทธรูปสมัยอู่ทอง ปางขัดสมาธิ ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อดำ นอกจากนี้ยังมีชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทรายแดง สมัยอยุธยา อยู่บริเวณโคนต้นโพ และต้นมะขามหน้าวิหารหลวงพ่อดำอีกมาก คาดว่าอายุไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ร้อย ปี ทางด้านเจ้าอาวาสที่ปกครองวัดสิงห์สืบต่อกันมาหลายท่านต่อหลายท่าน แต่เนื่องจากในสมัยก่อนนั้นความเจริญยังมีน้อย จึงไม่มีการบันทึกหรือประวัติเจ้าอาวาสผู้ดูแลไว้เป็นหลักฐานมากนัก ประวัติและชื่อของเจ้าอาวาสวัดสิงห์มีรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระอาจารย์ทัศน์ สอง พระอาจารย์จุน สาม พระอาจารย์พันธ์ สี่ พระอธิการจำปา ห้า พระอธิการสุดใจ หก พระครูอุดมสิกขกิจ เจ็ด พระครูวิบูลย์วัฒนวิธาน และ แปด พระครูนวการวิมล เป็นเจ้าวาดในปัจจุบันนี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่